สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบิร์สุคูสุคน มื้อนี้ก็มีเรื่องที่จะมาให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะ ว่าสาเหตุหยังที่เฮ็ดให้ถนนหนทางอยู่ในประเทศลาวหันเป้เพมุ่นอุ้ยปุ้ยปานแน่เนาะอันนี้นี่เป็นทางอันใต้เด้อเนาะ ทางเบตงอ่าเลขที่ สิบแปด เอ จุดเกิดเหตุนั่นก็คือจุดบ้านพลไฮเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อันนี้นี่แม่นรถบรรทุกที่ขนแก้ไม้ออกจากประเทศลาวที่ขนออกมาจากโรงงานนะที่อยู่ใน ภาคใต้ของลาวเนาะ ต้องถามหาว่าเรื่องน้ำหนักเกินมาเท่าไหร่เด้อเนาะ เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะ มันเกินมาตั้งสองเท่าเป็นประเทศเดียวในโลกที่ ขายทรัพยากรทั้งพื้นดินทั้ง ใต้ดินนะแต่ว่าประเทศก็ยังเป็นหนี้มหาศาลนะมีประเทศเดียวในโลกที่ มีแบบนี้นะ ทั้งๆที่ทรัพยากรพวกนี้นะในประเทศลาวหลายนะ ส่งออกหลายปานนี้แต่เป็นอย่างประเทศคือเป็นหนี้มหาศาลอยู่เงินไปไสเนาะคำถามสุดฮิตเลยเงินไปไสนะคนรถที่ขนออกไปนี่ก็คือรถของประเทศเวียดนามนะ คือบ้านไอ้เมืองน้องของพรรครัฐอ่ะอย่าสุไปถามบ้านไอ้เมืองน้องของประชาชนเด้อนะบ้านไอ้เมืองน้องของพรรครัฐนะ ของการนำภาครัฐอันสลาดส่องใสนะ เขาขนไม้ออกจากประเทศลาวเนี่ยนะ จนเฮ็ดให้อันประเทศเวียดนามมันติดอันดับสี่ของโลกที่ส่งเฟอร์นิเจอร์ออกนะ ส่วนลาวมีป่าไม้อันทึบหนานะ มีป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ แต่ก็บ่มีเฟอร์นิเจอร์ส่งออก งึดบ่ <laughs> มันเป็นไปได้จังใดพวกเจ้านะ มันเป็นไปได้จังใด มันเกิดหยังขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองนะ ถ้าเกิดว่าเอาพวกนี้มาแปรรูปอยู่ในประเทศตัวเอง และเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ส่งออกนะ ประเทศลาวมันจะมี อ่าเงินมหาศาลที่หมุนเวียนอยู่ในประเทศลาว แล้วก็จะมีเงินที่ใช้หนี้นะ ที่บ่ว่าจะเป็นหนี้ในประเทศหรือว่าหนี้ต่างประเทศนะ ซึ่งประเทศลาวมีหนี้หลายประเทศได้นะ และหลักๆก็คือจีนเนาะ สามารถใช้หนี้พวกนี้ได้นะ แต่ภาครัฐของการนำอันสลาส่องใสกะบ่เฮ็ดนะ มีแต่ขาย มีแต่ขายออกนะ มีแต่ให้เขาสัมปทาน พวกเวียดนี่นะ เขาก็บ่ได้มาเอาฟรีนะ อย่างอย่างที่ได้มีคลิปก่อนที่ออกมานายทุนเวียดนามได้ออกมาตอบโต้กับคนลาวนะว่าไม้ที่พวกเขาขนออกไป พวกเขาไม่ได้ขนละล่า พวกเขาก็ซื้อนะ ต้นหนึ่งหลายพันเหรียญ หลายพัน ยู เอส ดอลลาร์นะ และเงินพวกนั้นไปใส่นะ คือบ่เอามาพัฒนาพัฒนาถนนหนทางนะ จากเหนือฮอดใต้นะนะ มันมีผลกระทบมาจากการแก้ลากไม้หรือว่าการขนส่งสินค้านะของจีนของเวียดนะ เจ้าหน้าที่ประเทศลาวเป็นอย่างคือบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เป็นอย่างคือปล่อยปละละเลย เป็นอย่างภาครัฐถึงบ่ใส่ใจเรื่องนี้แน่นะเฮ็ดให้ประเทศหันเฮ็ดให้ประชาชนได้รับความลำบากนะ เขาแก้รถออกไป น้ำหนักเกินอัตราเฮ็ดให้ทางหันเป่เพและถนนหนทางอยู่ในประเทศลาวก็บ่ได้มาตรฐาน แล้วมาคิดภาพเบิ่งกับการที่เขาขนอ่าไม้หลายตันออกนะ คิดเบิ่งว่าถนนหนทางมันสิทนบ่มันก็บ่ได้ทนต่อสภาพนะ เป็นอย่างภาครัฐคือบ่จำกัดให้เขาขนในอัตราที่มันมีมาตรการที่วางออก เป็นอย่างอ่าเจ้าหน้าที่ถึงปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ ถึงบ่เห็นนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศนะภาษีไปใส่นะ เจ้าหน้าที่ด่านไปใส่ เจ้าหน้าที่ด่านน้ำหนักนี่นะเคยเห็นอยู่บ่นี่เคยเห็นอยู่บ่นะพวกเจ้าเห็นอยู่บ่นี่ที่เขาขนไม้เอาเกินอัตราที่มีรถแก่คนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในประเทศลาวที่มันเกินอัตราพวกเจ้าบ่คิดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่บ่ และเฮ็ดให้ประชาชนมีความลำบาก ถนนหนทางเป่เพ คนที่จะไปหาหมอ คนที่จะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ลำบากไปพร้อมนะ จากการปล่อยปละละเลยของพวกเจ้า จากการที่พวกเจ้าเฮ็ดหูหนวกตาบอดไปนะ พรรครัฐบ่ได้ใส่ใจประชาชนปานนั้นบ่ การนำหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้เขาบ่คิดที่จะเฮ็ดหยังเลยบ่ให้กับประเทศลาวหั้นนะ ถ้าอยากให้ประเทศมันดีนะ อยากให้ถนนหนทางดีนะ พวกเจ้าต้องเฮ็ดให้ได้ตามนโยบายที่พวกเจ้าวางออกนะ เฮ็ดและเว้าและเฮ็ดนะ บ่แม่นเฮ็ดแล้วก็นั่งเสย นั่งอยู่ห้องแอร์แล้วบ่เห็นฮู้เห็นเรื่องเห็นราวหยังที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศลาวนะ ประชาชนก็ได้รับผลกระทบ ประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อน ถนนหนทางเป่เพไปเบิดนะ แทบทุกหนทุกม่อน บ่ว่าจะเป็นในตัวเมืองเวียงจันทน์ บ่ว่าจะเป็นข้างนอก บ่ว่าจะเป็นบ้านนอกนะ จากการขุดค้นแร่ จากการขนไม้ออกต่างประเทศ จากการขนนำสินค้ามาจากจีนจากเวียดนะ ก็เห็นหลายคลิปที่หลายคนส่งมาถนนหนทางเป่เพบักหลายๆนะ บวกกับน้ำท่วมน้ำนองอึกกระทึกนึงนองไปเบิดนะ การใส่ใจคนในประเทศมันสำคัญนะ อย่าเอาแต่พรรคพ้องอันไอ้น้องของพวกเจ้าหลาย เอาประชาชนคนในประเทศแน่นะ ไอ้น้องพวกเจ้าหันก็เอาไว้ต่างหากนะ ประชาชนก็เอาไว้ต่างหาก แยกให้ออกและบริหารให้เป็น บริหารคนในประเทศ ให้คนในประเทศมีอยู่มีกิน ให้เขาสะดวกสบายในการคนไปมาหาสู่กันในการไปเฮ็ดหน้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นั่นคือหน้าที่ของรัฐ ประเทศอื่นน่ะ พรรครัฐบ่ใส่ใจนะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยเนี่ย พวกเจ้าจะบ่ได้อยู่ในตำแหน่ง พวกเจ้าจะได้ออกจากหน้าที่การงานนะ ประเทศเรามีพรรคหนึ่งพรรคเดียว บ่มีไผเฮ็ดหยังได้ บ่มีไผกล้ากวดสอบไผได้ ไผก็ปล่อยปละละเลยตามอัธยาศัยของไผมัน สุดท้ายแล้วเฮ็ดให้ประเทศนั้นไปบ่รอด ไปบ่พ้น เป่เพไปเบิดทุกบ้อง แล้วให้รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ลงไปกวดสอบลงไปกวดติดตามเบิ่งแน่นะ บ่แม่นพวกเจ้าจะเฮ็ดหูหนวกตาบอดนั่งตากแอร์อยู่ในห้องแอร์แล้วบ่เห็นเรื่องหยังนะ มันอายประเทศเขาได้นะ นั่นเห็นบ่ทรัพย์สมบัตินั่นเป็นของประเทศลาวเลย เขาขนออกไปนั่น แต่เขาก็บ่ได้มาขนฟรีดอก ฮู้อยู่ว่าเขาเอาเงินมาแลกนะ แล้วก็กรุณาเอาเงินพวกนั้นเอาเข้ามาใส่คลังแน่ ประเทศจะได้มีเงินหมุนเวียนอยู่ในประเทศ ประเทศจะบ่ได้ล่มจม จะประเทศจะบ่ได้มีการขาดเงินตราหลายปานนั้น อย่าเห็นแก่ไอ้น้องพ้องพ่วงหลาย เห็นแก่ประชาชนคนในประเทศนะ ลูกหลานคนในประเทศพร้อม เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็มีลูกหลานของพวกเจ้าคือกันในอนาคตที่จะอยู่ในนั้นนะ